โปรดสแกน QR Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2568 แรม 1 ค่ำ เดือน 12 ปีมะเส็ง คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานในสายงานใด ผลงานที่ออกมาจะเป็นที่พอใจของคุณอย่างยิ่ง มีเกณฑ์ได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือได้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ผลงานของคุณจะได้รับชื่อเสียงสำเร็จเป็นอย่างดี และคุณก็จะรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปทำงานเดิมๆที่ซ้ำซากอีกแล้ว การเงิน ถึงแม้การเงินจะไม่ติดขัด แต่ก็ยังไม่ได้ดังใจหวังของคุณนัก วันนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ แต่ก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของคุณ ให้พิจารณาถึงเหตุผลในการเข้าออกของเงินให้เหมาะสม เพราะมีเกณฑ์ที่คุณจะคิดมากเกินไปได้ ความรักและครอบครัว คุณจะขี้หงุดหงิด ทำให้อาจมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน หรือคนในครอบครัว ทั้งที่เป็นเรื่องเพียงเล็กน้อย ทำให้ลดทอนเสน่ห์ของคุณลงไม่น้อย คนโสดยังไม่พร้อมที่จะคบใคร เพราะเอาแต่ติดคนที่เข้ามาสนใจ ลดสเปคลงมาบ้างก็จะดี สีมงคล สีเทา สีบรอนซ์ สีควันบุหรี่ เสริมความเมตตา คนอุปถัมภ์ช่วยเหลือ การงานประสบความสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมั่นคงทางการเงิน การติดต่อธุรกิจประสบความสำเร็จ เวลามงคล 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันจันทร์ การงาน คุณอยู่ในช่วงที่ชื่อเสียงเริ่มถูกพูดถึง อาจมีคนเรียกใช้คุณ เพราะผลงานที่โดดเด่นในอดีต หรือได้รับโอกาสใหม่จากผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ แต่ต้องระวังความมั่นใจที่มากเกินพอดี เพราะความประมาทเพียงเล็กน้อย อาจทำให้สิ่งที่สร้างไว้เริ่มสั่นคลอน จงใช้ความสำเร็จเป็นแรงผลัก ไม่ใช่เกราะป้องกันความผิดพลาด การเงิน กระตือรือร้นในการทำเงิน จะพบช่องทางใหม่ๆในการสร้างรายได้ การเงินลื่นไหลขึ้น คล่องมือดีกว่าเดิม บางคนจะมีโชคทางการเงินจากบริวารอายุน้อย งานที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดที่ จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณยังคงไม่ยอมเลิกรา และรับไม่ได้หากต้องถูกปฏิเสธ และคิดว่าตื้อเท่านั้นที่ครองโลก แต่วันนี้ไม่ใช่วันของคุณ การตามจีบ หรือการขอคืนดี มักจะยังไม่ส่งผลที่ดีดังใจคุณ ระวังการสัญญากับใครไว้ แล้วทำไม่ได้ไว้ด้วย เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมเมตตา มิตรภาพ ความรัก และการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความร่ำรวยมั่งคั่ง เงินทองไหลมาเทมา เวลามงคล 13:30 น.ถึง 15 นาฬิกา คนเกิดวันอังคาร การงาน การงานของคุณโดดเด่นจากความสามารถของคุณ ความขยันขันแข็ง และฝีมืออย่างมืออาชีพของคุณนั้น จะสร้างความมั่นคงและชื่อเสียงให้กับคุณ หากคุณทำการค้าขายอยู่ จะเป็นวันที่ดีในการค้าของคุณอีกวันหนึ่ง การเงิน วันนี้จะมีการรอคอยผลลัพธ์ที่เกิดจากความพยายามในอดีต การเงินของคุณอาจยังไม่ไหลลื่น แต่แนวโน้มเป็นไปในทิศทางบวก คุณควรใช้ช่วงนี้ในการประเมิน ว่าคุณอยากลงทุนต่อ ขยายต่อ หรือจะพักรอผลก่อน อย่าลืมว่าการใจเย็นและการวางแผนรอบคอบ จะทำให้คุณไม่สะดุดในเส้นทางนี้ ความรักและครอบครัว คุณไม่สนใจใครสักเท่าไหร่ บางทีก็เพราะเบื่อหน่ายที่ต้องตามเอาใจใคร แต่บางคนก็เพราะเจ็บมาจนเข็ดขยาด จึงเรื่อยๆกับความรัก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ส่วนคนมีคู่ ความรักจืดชืด ควรเติมความหวานให้กันบ้าง เริ่มต้นจากคุณก่อนนี่แหละ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เสริมเสน่ห์ ความเมตตา คนช่วยเหลืออุปถัมภ์ เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน งานวันนี้ต้องต่อสู้ ต้องลุย ใครที่ปวกเปียกก็ถอยไป คุณออกหน้าแทน แต่คงต้องเหนื่อยหน่อย เพราะจะพบกับความยุ่งยากที่คนอื่นโบกมือบาย จึงต้องมาถึงมือคุณ ใจสู้เป็นส่วนสำคัญ แต่อย่าให้ถึงขั้นใจกล้าบ้าบิ่นจนเกินไป วางแผนให้ดี วันนี้คุณจะประสบความสำเร็จ การเงิน วันนี้คุณค่อนข้างเครียดกับหนี้สินที่ประดังประเดเข้ามา การเงินขาดมือ รายได้เข้ามาน้อยกว่าที่คาดไว้ คุณควรจะผ่อนคลายบ้าง ทำให้สมองโปร่งๆด้วยการพักผ่อน แล้วค่อยหาวิธีแก้ไขต่อไป วันนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนใดๆ เพราะมีเกณฑ์ที่จะถูกโกงได้ ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์เหน็ดเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ ถูกหักอก หักหลัง หรือถูกหลอกให้รัก บางคนจะพบปัญหามือที่สามให้ปวดหัว ทั้งยังควรระวังเรื่องสุขภาพ โรคหัวใจ โรคความดัน หรืออุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเพราะขาดสติสัมปชัญญะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ รักษาอารมณ์ของตนเองให้มั่นคง และอย่าประมาทในเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพใจ หาเวลาทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ปล่อยสัตว์ที่จะถูกฆ่า ถวายสังฆทานยา สวดมนต์ ทำสมาธิ อุทิศบุญกุศล และหมั่นแผ่เมตตาทั้งวัน สีมงคล สีดำ สีเทา สีน้ำตาล สีม่วงเข้ม เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความเข้มแข็งทางจิตใจ ผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือ ได้รับความเมตตาจากคนทั่วไป เวลามงคล 9 นาฬิกา ถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันพุธกลางคืน การงาน งานวันนี้เป็นช่วงเวลาที่ต้องระมัดระวังเรื่องความไว้ใจในที่ทำงาน บางคนอาจพูดจาดีต่อหน้า แต่แอบนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม อย่าเปิดเผยแผนงานทั้งหมดในตอนนี้ หากคุณกำลังอยู่ในช่วงวางกลยุทธ์ หรือเตรียมเปลี่ยนงาน ควรใช้ความเงียบเป็นเกราะกำบัง งานที่เกี่ยวข้องกับการวิเคราะห์ วางแผน หรือสืบข้อมูล จะให้ผลดี แต่ต้องอาศัยความละเอียดรอบคอบเป็นพิเศษ การเงิน เงินทองใช้จ่ายคล่องมือดี คุณบริหารเงินได้ดี ถึงจะมีรายจ่ายมาก แต่ก็สามารถหมุนเงินได้ลื่นไหล งานเกี่ยวกับศิลปะ งานที่ต้องใช้ความละเอียดปราณีต งานเกี่ยวกับเด็กและคนชรา ศัลยกรรมความงาม จะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว วันนี้เป็นวันของคนโสด คุณมีเกณฑ์ได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาส ทั้งคนที่เจอนี้จะยังเป็นคนที่เพียบพร้อมและใจตรงกับคุณ เหมือนสวรรค์เหวี่ยงคนดีๆมาให้ ส่วนคนมีครอบครัว คนในบ้านจะให้โชค หรือได้รับของขวัญจากคนในครอบครัว ที่จะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจ สีมงคล สีฟ้า สีคราม สีน้ำเงิน เสริมสิริมงคลในการทำการต่างๆ เพิ่มกำลังใจ และความนิยมจากคนทั่วไป ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความไว้วางใจ ความว่านอนสอนง่ายของลูกหลานบริวาร ผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ในโอวาท เวลามงคล 19:30 น.ถึง 21 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน การทำงานร่วมกับผู้อื่นในวันนี้อาจเต็มไปด้วยความหวาดระแวงหรือความเข้าใจที่ไม่ตรงกันระวังการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนอาจทำให้เกิดข้อขัดแย้งโดยไม่ตั้งใจพยายามสื่อสารให้ชัดเจนและหลีกเลี่ยงการตีความจากอารมณ์เพียงฝ่ายเดียว การเงิน การเงินโดดเด่นผู้ที่ทำกิจการส่วนตัวทุกแขนงจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษในวันนี้หากพบปัญหาในเรื่องเงินเงินทองทองวันนี้ผู้ใหญ่เพศหญิงในครอบครัวหรือหัวหน้างานเพศหญิงจะช่วยเหลือแก้ปัญหาให้คุณได้วันนี้คุณจะมีโชคได้รับการอุปถัมภ์ทางการเงินเป็นอย่างดี ความรักและครอบครัว มีเกณฑ์ต้องได้เดินทางหรือต้องห่างจากคนรักครอบครัวสักพักบางครอบครัวจะได้ย้ายที่อยู่แต่จะเป็นการย้ายเข้าไปสู่สิ่งที่ดีคนโสดควรรู้จักปรับปรุงตัวหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นก็มีสิทธิ์ไม่ต้องนอนเหงาคนเดียว สีมงคลสีชมพูสีน้ำตาลเสริมความมุ่งมั่นกำลังใจที่ดี และอดทนในการต่อสู้กับอุปสรรค ทิศมงคลทิศตะวันตกเฉียงเหนือ ส่งเสริมความนับถือน่าเลื่อมใส สุขภาพและชื่อเสียงอันดีในสังคม เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน คุณอาจได้รับโอกาสใหม่ในสายงานเช่นการฝึกงานงานพาร์ทไทม์หรือโปรเจกต์ทดลองเน้นการเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไปโดยใช้ความตั้งใจและความสนใจเป็นแรงผลักดันหากคุณแสดงศักยภาพออกมาอย่างเต็มที่แม้เป็นงานเล็กก็สามารถต่อยอดไปสู่สิ่งใหญ่กว่าได้ในอนาคตความสำเร็จเริ่มจากความสม่ำเสมอ การเงิน การเงินแปรผันตามความสามารถของคุณซึ่งวันนี้คุณทำได้ดี จึงทำให้มีเงินไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดทั้งยังมีไอเดียในการหาเงินอีกหลายช่องทางหากคุณลงมือทำก็จะมีรายได้เพิ่มสมดังที่ตั้งใจ ความรักและครอบครัว ความรักเริ่มพลิบาน คนโสด อาจมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาสร้างความสดใสให้ชีวิต แม้จะยังไม่ชัดเจน แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกดี อย่าปิดใจเพราะความกลัวในอดีต ส่วนคนมีคู่ นี่เป็นช่วงเวลาที่ควรเติมความหวาน ลองพูดคำชม หรือสร้างบรรยากาศเล็กๆที่ทำให้กันยิ้มได้ อย่าให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นเหตุของความห่างเหิน หากสื่อสารด้วยความเข้าใจ ความสัมพันธ์จะราบรื่นยิ่งขึ้น สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง ส่งเสริมอำนาจวาสนา ผู้คนเกรงใจ คำพูดน่าเชื่อถือ และชัยชนะต่อคู่แข่ง ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพนับถือ เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา 30 นาที คนเกิดวันเสาร์ การงาน ในที่ทำงาน อาจมีเรื่องราวที่ทำให้คุณรู้สึกถูกกดดันหนัก บางครั้งเป็นความคาดหวังที่สูงเกินไป บางครั้งคือการถูกวิจารณ์อย่างรุนแรง แม้จะเจ็บปวด แต่ก็เป็นช่วงที่คุณควรยอมรับความจริง เพื่อใช้เป็นแรงผลักในการหาหนทางใหม่ และเลือกสิ่งที่สอดคล้องกับความสามารถของตนเองจริงๆ การเงิน การเงินโดดเด่นมาก คุณขยันขันแข็งในการหาเงิน มีเงินเข้ามาหลายด้าน ทั้งยังบริหารการเงินได้เป็นอย่างดี มีบ้างที่คุณจะใช้เงินไปกับความพอใจของตน อาจจะดูฟุ่มเฟือย แต่ก็ถือว่าเป็นการให้รางวัลกับชีวิตของตนเอง วันนี้ไม่มีปัญหาการเงินมากวนใจ ถึงมี คุณก็เอาอยู่ ความรักและครอบครัว คนรัก ครอบครัว จะมีอารมณ์ที่รุนแรง และแปรปรวนง่าย โดยเฉพาะคุณผู้ชายในครอบครัว คุณผู้หญิงจึงควรเอาใจใส่ให้มาก ส่วนคนโสด มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่เป็นไม้เข้ามาสนใจ ถ้าหากเป็นชาวต่างชาติ หรือเป็นผู้มีบุคลิกสุภาพ อ่อนน้อม เป็นผู้ดี ก็ขอให้ลองเปิดใจดู สีมงคล สีส้ม สีแสด เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันออก เสริมความกระตือรือร้น ความคิดสร้างสรรค์ และมุ่งมั่นในการงานต่างๆ เวลามงคล 7:30 น.ถึง 9 นาฬิกา